สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยรู้รอบปลอดภัยกันต่อนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการปฏิบัติตนและการป้องกันภัยเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ หรือ เด็กๆเคยพลัดหลงกับคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาเรียนรู้กันนะคะว่าถ้าเราพลัดหลงกับผู้ปกครองเนี่ยเราควรจะทำยังไงค่ะ อันดับแรกนะคะ ผู้ปกครองต้องสอนให้เด็กรู้จักตั้งสติ แล้วก็อย่าให้เด็กเดินไปไหนมาไหนนะคะ ให้อยู่กับที่นะคะ เพราะถ้าเด็กเดินไปเดินมาต่างคนต่างหาก็จะยิ่งหากันไม่เจอนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะใส่ไว้ที่เสื้อผ้าของเด็กนะคะว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ คือชื่อของเด็ก ชื่อผู้ปกครองและเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะคะ เพราะถ้าหากเวลาหลงแล้วเนี่ยคนที่เจอเขาจะได้โทรติดต่อผู้ปกครองได้ค่ะ ต่อไปก็คือทดลองสร้างสถานการณ์หรือตั้งคำถามลูกเพื่อให้ลูกรู้จักแก้ปัญหาว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดสมมุติเราไปเที่ยวเนี่ยแล้วแม่กับลูกเนี่ยพลัดหลงกัน ลูกจะทำยังไงคะ เป็นการสอนให้เด็กรู้จักตอบคำถามเมื่อมีเจ้าหน้าที่หรือคนอื่นมาเจอเด็กก่อนที่เราจะเจอกันนะคะ ฝึกให้ลูกจำเบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อคุณแม่หรือคนใดคนหนึ่งให้ได้นะคะ เวลามีเจ้าหน้าที่หรือคนพบเห็นน้องเนี่ย เขาจะได้ถามเบอร์โทรน้องและสามารถติดต่อคุณพ่อคุณแม่ได้ทันท่วงทีค่ะ หรือถ้ามีเจ้าหน้าที่แถวนั้นก็ให้เด็กไปขอความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่หรือคุณตำรวจก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ เพียงเท่านี้เด็กๆที่พลัดหลงกับคุณพ่อคุณแม่ก็จะตามหาคุณพ่อคุณแม่ได้ง่ายขึ้น แล้วก็รวดเร็วขึ้น ต่อไปเราก็จะได้ไม่หลงกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว บ๊ายบายนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ ค่ะในวันนี้นะคะครูเนี่ยจะมาพูดถึงรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ วิทยาการคำนวณนะคะ ในเรื่องของ ขั้นตอนในกิจวัตรประจำวันนั่นเอง เป็นเรื่องต่อจากครั้งที่แล้วนะคะ ที่ครูได้พูดถึงนะคะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่2นะคะในการพูดถึงนะคะ ต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูทบทวนจากใบงานครั้งที่แล้วที่ครูได้สั่งไปนะคะ ว่าเขาเฉลยอะไรไว้บ้างนะคะ ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นใบงานนะคะ ในเรื่องการฉลองวันเกิดนั่นเองนะคะ เขาให้เติมตัวเลข 1-6 นะคะ ตามลำดับเหตุการณ์ในการฉลองวันเกิดนั่นเอง แล้วจะเฉลยอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นเฉลยนะคะ ในการเติมตัวเลข 1-6 นั่นเองนะคะ เราจะมาดูกันเลยนะคะ ตัวเลขที่1นะคะ ในการที่เราจะใส่ตัวเลขที่ 1 ต้องใส่ที่ไหนดีคะ เปิดกล่องเค้กนั่นเองค่ะ เลขที่2นะคะ ปักเทียนนั่นเองค่ะ หมายเลข3นะคะ จุดเทียนค่ะ หมายเลข4ค่ะ เป่าเทียนนั่นเองค่ะ หมายเลข5นะคะ เป่าเสร็จแล้วก็นำเทียนออกนั่นเองค่ะ และสุดท้ายอะไรคะ หมายเลข6นั่นเองค่ะ ก็คือตักเค้กรับประทานนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะครูอยากถามว่าจากใบงานที่1เนี่ย หากขาดขั้นตอนใดไปแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรคะ ก็คือนะคะ ไม่สามารถดำเนินการตามขั้นตอนถัดไปได้นะคะ เพราะว่าเราต้องทำตามขั้นตอนที่เขาได้กำหนดขึ้นมาไว้นะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ อยากให้นักเรียนเนี่ยลองเหตุการณ์ในชีวิตประจำวันนะคะ ต้องเรียงลำดับขั้นตอนโดยที่หากขาดขั้นตอนใดไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถดำเนินการต่อไปได้นะคะ ก็คือนะคะ เช่น ขั้นตอนการอาบน้ำนะคะ ก็เช่นการตักน้ำอาบนะคะ หรือการไม่มีน้ำอาบนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะนี่จะเป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือตัวอย่างใบงานที่ 0.1 เนาะเรื่องของกิจวัตรประจำวันของฉันนะคะ คือเขาบอกว่าให้เรียงขั้นตอนกิจวัตรประจำวันก่อนไปโรงเรียน โดยเขียนตัวเลขตาม ลำดับลงในช่องวงกลมใต้ภาพนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราต้องเติมตัวเลขอะไรบ้าง ในส่วนนี้นะคะเราก็จะหมายเลข1เนี่ยก็จะเป็นอะไรคะ ภาพของเด็กเพิ่งตื่นเนาะ แล้วหมายเลข2ก็คือเขาตื่นมาแล้วก็พับที่นอนนะคะ หมายเลข3นะคะ แปรงฟันนั่นเอง ตื่นไปแปรงฟันนะคะ หมายเลข4ค่ะ อาบน้ำนะคะ หมายเลข5นะคะ แต่งตัวเตรียมไปโรงเรียนนะคะ หมายเลข6คืออะไรคะ รับประทานอาหารนั่นเองนะคะ และสุดท้ายนะคะ คือหมายเลข7คืออะไรคะ เดินทางไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือใบงานที่ 0.2 นะคะ เรื่องไข่เจียวแสนอร่อยนะคะ ก็คือเขาให้นำตัวเลขที่อยู่หน้าข้อความเติมลงในช่องว่าง เพื่อเรียงลำดับการทำไข่เจียวนั่นเองค่ะ โดยในขั้นตอนทำไข่เจียวนะคะ1เลยนะคะ ก็คือตั้งกระทะบนเตาไฟนะคะ2นะคะตอกไข่ใส่ชามนะคะ3ใส่เครื่องปรุง4ตีไข่ให้เข้ากันนะคะ5นะคะ เทไข่ลงกระทะนะคะ และ6นะคะ ตักไข่ใส่จานนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะว่า เราต้องใส่หมายเลขตรงไหนบ้างนะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นการใส่หมายเลขนะคะ อันดับแรกที่เราต้องทำคืออะไรคะ หมายเลข2นะคะ ก็คือตอกไข่ใส่ชามนะคะ ต่อไปหมายเลข3นะคะ ก็คือใส่เครื่องปรุงนั่นเองค่ะ ใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วทำอะไรต่อคะ หมายเลข4ค่ะ ตีไข่ให้เข้ากันนะคะ ตีไข่ให้เข้ากันเสร็จแล้วนะคะ ทำอะไรต่อคะ หมายเลข1นั่นเองค่ะ ตั้งกระทะบนเตาไฟนะคะ ตั้งกระทะบนเตาไฟเสร็จทำอะไรต่อคะ5นะคะ เทไข่ลงในกระทะนะคะ แล้วก็สุดท้ายคืออะไรคะ หมายเลข6ค่ะ ตักไข่ใส่จานนะคะ ค่ะ แล้วครูก็อยากถามว่าในขั้นตอนการทำไข่เจียวเนี่ยนักเรียนคิดว่าค่ะขั้นตอนใดไปคะ แน่นอนค่ะขั้นตอนการเทน้ำมันลงในกระทะนะคะ เพราะว่าไข่เจียวเนี่ยเขาต้องใช้น้ำมันในการทอดไข่ให้สุกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ก็คือใบงานที่ 0.3 นะคะ เรื่องขั้นตอนในกิจวัตรประจำวันนะคะ ก็คือเขาให้เรียงลำดับขั้นตอนการปลูกต้นไม้นะคะ โดยเขียนตัวเลขลงในก้อนเมฆใต้ภาพนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ นี่นะคะ คือหมายเลข1คืออะไรคะนำดินใส่กระถางต้นไม้เนาะ แล้วหมายเลข2นะคะ นำเมล็ดนะคะโรยลงในดินนะคะ แล้วก็หมายเลข3นะคะ รดน้ำต้นไม้นั่นเองค่ะ หมายเลข4อะคะนำกระถางที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยไปตากแดดให้เขาได้รับแสงแดดเพิ่มเติมค่ะ แล้วหมายเลข5ค่ะ ต้นอ่อนเริ่มงอกมาแล้วนะคะ แล้วก็สุดท้ายหมายเลข6คืออะไรคะ ต้นไม้ของเราโตออกดอกออกผลแล้วนะคะ ก็คือจะสรุปได้ว่านะคะ ในการเรียงลำดับเหตุการณ์เนี่ยแบบสลับได้เนี่ยก็คือบางเหตุการณ์สามารถสลับขั้นตอนการดำเนินงานได้นะคะ โดยจะให้ผลเหมือนเดิมตามที่เราต้องการนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วก็ในเรื่องนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในบทเรียนครั้งต่อไปนะคะ ในเรื่องของการลองผิดลองถูกนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องการจัดการความเครียดนะครับ มาดูวัตถุประสงค์กันก่อนนะครับ ก็บอกลักษณะของความเครียดได้นะครับ สาเหตุของมันนะครับ การจัดความเครียดได้อย่างเหมาะสม แล้วก็เห็นความสำคัญของการจัดการความเครียดนะครับ มาดูกันมีอะไรบ้างนะครับ ความเครียดก็คือภาวะทางจิตใจที่ร่างกายตอบสนองต่อความทุกข์ในรูปแบบของอารมณ์โกรธหรือเสียใจเมื่อต้องเผชิญกับเหตุการณ์หรือสิ่งแวดล้อมที่ไม่พึงประสงค์นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ลักษณะ ลักษณะแรกก็จะเป็นความเครียดทางด้านร่างกายนะครับ ก็คือการที่ร่างกายตอบสนองต่อสิ่งที่มาคุกคาม เช่น ตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่ากลัว หรืออยู่ในที่เสียงดังเป็นเวลานานนะครับ ส่วนลักษณะที่ 2 ก็คือความเครียดทางจิตใจนะครับ ก็คือการตอบสนองเมื่อคิดหรือรู้สึกว่า จะเกิดเรื่องที่ไม่สบายใจนะครับ เช่น คิดว่าต้องถูกพ่อแม่ลงโทษ หรือครูจะทำโทษเมื่อมาโรงเรียนสายนะครับสาเหตุของความเครียดได้แก่สูญเสียสิ่งที่รักผิดหวังนะครับ เกิดความกลัวหรือวิตกกังวล การที่เผชิญหน้ากับการเปลี่ยนแปลงนะครับสภาพแวดล้อมภายนอกนะครับ มีเสียงดังรบกวนหรือการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายนะครับ การปฏิบัติตนเพื่อลดความเครียดก็ทำความเข้าใจและยอมรับความจริงนะครับ ปรึกษาพ่อแม่เพื่อหาแนวทางแก้ไขนะครับ หางานอดิเรกทำยามว่าง แล้วก็ใช้เวลาว่างทำกิจกรรมที่มีประโยชน์นะครับ ก็จบไปสำหรับ ความเครียดนะครับการจัดการความเครียด ครูก็จะมีใบงานให้นักเรียนได้ทำนะครับก็บอกความเครียดของนักเรียนแล้วก็หาวิธีแก้ไขนะครับ นักเรียนถ้าไม่เข้าใจนักเรียนก็กลับย้อนไปทบทวนบทเรียนที่ครูให้ไปนะครับ แล้วก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนครับที่ตั้งใจฟัง ในการสอนของครู
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นม.2 นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกนะคะ นักเรียนสามารถที่จะ ดูประกอบได้ในหนังสือเรียน วรรณคดีวิจักรนะคะ เรามาดูที่มาของเรื่องกันก่อนนะคะ เรื่องรามเกียรติ์เนี่ยนะคะผู้แต่งก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะคะ หรือรัชกาลที่เท่าไหร่คะ รัชกาลที่1นะคะ ซึ่ง ลักษณะของการแต่งเนี่ยนะคะ ก็จะแต่งเป็นกลอนบทละครนั่นเองนะคะ ในการแต่งรามเกียรติ์เรื่องนี้เนี่ยนะคะ ก็ใช้ในการเล่นละครในนะคะ ละครในก็คือละคร ที่เล่นในราชสำนักในสมัยก่อนนั้นนะคะ แล้วก็ใช้เป็นบทที่ปลุกใจให้ประชาชนมีความกล้าหาญ แล้วก็สอนศีลธรรมแก่ประชาชนด้วยนะคะคำว่ารามเกียรติ์เนี่ยนะคะ นักเรียนก็จะมาจากคำว่ารามนะคะ บวกกับคำว่าเกียรติ นะคะ ซึ่งก็แปลว่า เกียรติของพระรามนั่นเอง นะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ คำสมาสนะคะ ก็แปลจากข้างหลังมาข้างหน้า ซึ่งเราก็ได้เคยพูดถึงในเรื่องของคำสมาสมาบ้างแล้วนะคะ ในเรื่องของรามเกียรติ์เนี้ยนะคะ ตามคติฮินดูเนี่ยเขาจะมีความเชื่อว่าพระรามนั้นเนี่ยก็เป็นพระนารายณ์อวตารลงมาในโลกมนุษย์นะคะ เพื่อที่จะมาปราบทุกข์เข็ญนะคะ เรื่องนี้ครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะรู้จักนะคะ ในเรื่องของรามเกียรติ์เพราะว่าเราก็ได้เรียนเรื่องนี้มาหลายตอนแล้วนะคะ ก็น่าจะรู้จักตัวละครหลายๆตัวนะคะ ทีนี้ลองมาดูในเรื่องของกลอนบทละครกันนิดนึงนะคะมาดูฉันทลักษณ์ของกลอนบทละครนิดนึงนะคะ กลอนบทละครเนี่ยนะคะจะมีการขึ้นต้นที่แตกต่างไปจาก กลอนอย่างอื่นนะคะส่วนใหญ่แล้วกลอนบทละครเคยได้ยินไหมคะจะขึ้นต้นด้วยคำว่าบัดนั้นเมื่อนั้นครานั้นอะไรเงี้ยนะคะหรือมาจะกล่าวบทไป นะคะอ่านมาเยอะแล้วนะคะถ้าขึ้นในลักษณะนี้นักเรียนรู้ได้เลยว่ามันก็คือกลอนบทละครนั่นเองนะคะ ทีนี้ ลักษณะของการขึ้นต้นนะคะคำว่าบัดนั้น นะคะเราเจอบ่อย เรามีวิธีใช้ก็คือคำว่าบัดนั้นเนี่ยนะคะนักเรียนเราจะใช้กับตัวละครทั่วไป เป็นตัวละครที่เรียกว่าเป็นตัวละครสามัญชนธรรมดานะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่เราใช้คำว่าเมื่อนั้นนะคะเมื่อนั้นเนี่ยก็จะใช้กับตัวละครที่เป็นกษัตริย์หรือว่าเป็นเทวดาหรือว่าเป็นตัวละครเอกของเรื่อง